อยากแกะสองอันนะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแกะของขวัญอย่างแรกมาแกะอันนี้ก่อนเลย ของขวัญวันเด็กค่ะ นี่ จะมีเต็มเลยนะคะโฟมอ่ะ เต็มเลยค่ะ อันนี้เต็มเลย นี่ คนดู นี่ นี่มีโฟมเยอะมากเลย นี่เห็นไหม น้องจะแกะออกนะ หนังสือว่าหนังสือจะเป็นยังไง เนี่ย สวยไหมคะ คือน้องเอง แม่ แม่ของหนูซื้อมาให้ค่ะ หนูชื่อว่าเอยนะคะ แม่ของหนูชื่อว่าแม่เอ๋ นี่ นี่ เป็นสมุดอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นสมุดหรือเปล่า แกะยากไปหน่อยนะคะ นี่ นี่เลยนะคะ สวยอ่ะ เหมือนบาร์บี้ชัดๆเลยค่ะ แต่ไม่รู้มันจะแกะยังไงไม่ต้องแกะหรอกนะคะ นี่ แต่เป็นลูกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นลูกบาร์บี้อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ มีแต่สีชมพูสีดำ มันไม่ใช่บาร์บี้หรอก เพราะว่าบาร์บี้ไม่ชอบสีดำ นี่ แต่ไม่รู้ว่ามันคือบาร์บี้หรือเปล่า ข้างหลังก็ดูเหมือนลูกเสือ แต่มันไม่ใช่เสือน่ะ มันเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้ กล่องสมุดอะไรก็ไม่รู้ มันดู สวยมากเลยนะคะ บา บาร์บี้มีกิ๊บแบบนี้หรือเปล่าทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นบาร์บี้หรือเปล่าก็เลยพูดบาร์บี้ไปก่อน บาร์บี้มีสีดำหรือเปล่า บาร์บี้ไม่มีสีดำแต่ทำไมมันมีสีดำไหม ทุกคนรู้ไหมทำไมมันถึงมีสีดำ ถ้าทุกคนรู้น่ะ ทุกคนมาดูคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าทุกคนไม่รู้ ถ้าทุกคนไม่รู้ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ มาดูอ่ะ เราจะไม่รู้นะ นี่เป็นสวยๆเลย เป็นสวยๆ โอเคไหม ถ้าทุกคนมีแบบนี้ ฉันจะให้เธอนะจ๊ะ รางวัลนะรางวัล ใช่ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเจออันนี้กันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ